ความคืบหน้าการช่วยเหลือเด็กหญิงชาวเมียนมาวัย1 ขวบ 7 เดือน ที่น้องพลัดตกลงไปในบ่อบาดาล ในไร่ของเกษตรกร ในหมู่บ้านร่วมเกล้าสหมิตร หมู่ที่ 5 ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระจังหวัดตาก น้องตกลงไปตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ล่าสุดตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ นายสัญญาเพชรเศษนายอำเภอพบพระ ระดมเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงาน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ จากหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวร ที่เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนในภารกิจการกู้ภัยนำตัวน้องออกมาจากบ่อให้เร็วที่สุดด้วย เพราะว่าในช่วงเวลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบีบหัวใจมากจริง ๆ ค่ะ นับรวมจากเวลาที่น้องตกลงไป ตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ 20 ชั่วโมงแล้ว ในปฏิบัติการของการช่วยชีวิตนะคะ ก็มีการใช้รถแบ็คโฮขุดหน้าดินลงไปตามแนวของท่อ เพื่อที่จะนำตัวเด็กหญิงชาวเมียนมาขึ้นมาค่ะ จุดที่น้องลงไปเนี่ยนะคะ อยู่ลึกจากพื้นดินประมาณถึง 13 เมตร แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงได้ยินเสียงของเด็กร้องตลอดเวลา จึงได้มีการต่อท่อส่งออกซิเจนลงไป เพื่อให้เด็กมีก๊าซออกซิเจนอย่างเพียงพอ เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปช่วยเหลือค่ะ แล้วก็แจ้งว่าจุดที่ยังสามารถลงไปได้นะคะ ยังอยู่ห่างจากตัวของเด็กอีกประมาณเมตรเศษแต่การขุดดินลงไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพราะมีดินบางส่วนจากด้านบนที่พังถล่มลงไป แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายแก่เด็กได้ เจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการปฏิบัติงานอย่างมาก จนกระทั่งเมื่อเวลา 10:54 น.ที่ผ่านมาค่ะ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ของเราสามารถช่วยเหลือนำตัวน้องชาวเมียนมาขึ้นมาจากท่อได้สำเร็จนะคะ จากนั้นก็นำตัวส่งให้กับทีมแพทย์ฉุกเฉินที่มาเตรียมพร้อมรอรับในจุดเกิดเหตุนำตัวไปประเมินอาการที่โรงพยาบาลพบพระทันที สำหรับเด็กหญิงชาวเมียนมาที่พลัดตกลงไปในท่อบ่อบาดาลค่ะ เดินทางมากับพ่อและแม่นะคะ พ่อและแม่เนี่ยเข้ามาขุดหามันอยู่ภายในไร่แห่งนี้ แต่ว่าคาดว่าน้องเนี่ยอาจจะวิ่งเล่นซุกซนแล้วก็พลาดตกลงไปในท่อบ่อน้ำบาดาลดังกล่าวค่ะ